สวัสดีเจ้าสวัสดีเจ้าพ่อแม่พี่น้องมดกูคู่กูคนนะเจ้าวันนี้ปะกับป้าเมย์กับน้องมีนา
สวัสดีเจ้า อยากกินข้าวเยอะ
<laughs> กับน้องมีนาเจ้าวันนี้ดึงลูกมากินตัวค่ะ ครั้งแรกที่หนูจะกินทุเรียนหมอนทองนะคะ นางไม่เคยกินเลย ชวนกินไม่กินแต่วันนี้นางอยากกินค่ะ คุณแม่เลยจัดให้ค่ะ นี่ค่ะแบบเพื่อนๆป้าเมย์ก็จะเอาจะต้มกะทิเนอะจะเคี่ยวกะทิกับน้ำตาลแล้วก็ใส่เกลือนิดหน่อยแล้วป้าเมย์ก็เอามาโปะค่ะป้าเมย์มาชอบเอากะทิราดเจ้าป้าเมย์ก็เลยเอามาโปะใส่แบบนี้นะคะ มาค่ะลูกจัดการสวบค่ะเอาอันเล็กก่อนก็ได้ลูกนี่เห็นไหมเออน้องมิ้นกินครั้งแรกเจ้าทุเรียนนี่ค่ะป้าเมย์ใส่อันข้าวเหนียวมูนค่ะเพื่อนๆป้าเมย์ซื้อข้าวเหนียวมาสิบบาท แล้วก็ต้มกะทิใส่น้ำตาลใส่เกลือค่ะ แล้วก็เอามาแช่กับข้าวเหนียวอ่ะป้าเมย์มาชอบราดกะทิเจ้าเพื่อนอืมอร่อยเพื่อนลูกที่สองของปีนี้เจ้า หากินยากมากเลยเพื่อน ช่วงนี้ทุเรียนขาดตลาดค่ะ กิโลละสองร้อยกว่าบาทนะเพื่อนเนี่ยสองร้อยห้าสิบสองร้อยห้าสิบนี่แหละไม่จำไม่ได้ เพราะแฟนคนจ่าย อร่อยมากเลยเพื่อน เป็นเจ้าเดิมเหมือนเหมือนเดิมค่ะ เจ้าประจำเหมือนเดิม เพราะเจ้าอื่นป้าเมย์บอกกล้าซื้อกินเนาะป้าเมย์ก็จะซื้อกินแต่เจ้าเดียวเนี่ยค่ะ
รับรองค่ะอร่อยมากเลยค่ะ ชิมดูนะ
หวานมันอร่อยกรอบนอกนุ่มใน นี่ค่ะป้าเมย์ก็จะม้วนข้าวเหนียวใส่เนี่ยสิบบาท แล้วก็จะเอากะทิแช่ไว้
กินแบบ ไม่รู้ว่ามันจะอร่อยขนาดนี้ค่ะ
น้องไม่เคยกินทุเรียนเพื่อนๆชวนกินก็ไม่เคยกินครั้งแรกครั้งแรกเม็ดอยู่ข้างในอืมทุลักทุเลมากอืม
นี่คือเม็ดค่ะสภาพเละมากเลยค่ะเป็นเม็ดแต่อร่อยค่ะ
ล้ำเพื่อนๆ ทุเรียนซื้อมา แช่ไว้ตั้งแต่เมื่อวานนะคะเพื่อนๆแช่มาไว้เมื่อวานเย็นแล้วก็ยังไม่ได้ทำคลิป เพิ่งได้เก็บมาไว้ทำคลิปวันเนี้ยค่ะ วันนี้ทำช่วงวันนี้ตอนนี้กำลังเป็นช่วงเย็นนะคะ อืม อร่อย มันมันนี่เนาะหวานมันอร่อย ทุเรียนนุ่มๆ
ชอบรสชาติค่ะ
อืม
มันเคี้ยวง่ายดี
ข้าวเหนียว ลองไหมไม่ลอง
เขาไม่ยาวเลยค่ะ
โอ้อะไรแบบ ดูเนื้อ อืม
เพิ่งมากินตอนนี้เลยค่ะ เพราะตอนเด็กเนี่ย ไม่ค่อยชอบ เห็นหน้าตาแปลกๆ ก็เลยไม่ค่อยอยากกิน แล้วพอตอนนี้พอลองชิมดูแล้ว
อืม รู้แค่ครั้งแรกมีครั้งนั้นอีกไงที่ทำคลิปตอนนั้นจำได้ไหมที่เปิดร้านอะ คือกินครั้งนั่นแหละ
อืม
อันนั้นกินนิดเดียว
ใช่ อัน อันนั้นน่าจะเป็นครั้งที่ที่หนึ่ง
อันนั้นครั้งแรกไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ครั้งแรกเพื่อนนี่ครั้งที่สอง เป็นครั้งที่สองที่ถามกินเองแต่คลิปแรกที่ทำที่ นางกินตอนนู้นน่ะหลายหลายปีแล้วค่ะตอนนู้นอ่ะป้าเมย์บังคับ ตอนนี้ไม่ได้บังคับ วันนี้ไม่ได้บังคับ
กินเอง
ขอกินเอง อืม อร่อย
เป็นรสชาติที่นุ่มมาก
ดู เนื้อเพื่อน
จริง
อันนี้เขาบอกว่าเป็นทุเรียนมาจากจันทบุรีนะเพื่อน เจ้าประจำ
จันทบุรี
อืม จังหวัด
อืม
อืม อืม ข้าวเหนียวมันไม่โฟกัสเลย อืม กินอีกไหม อืม น้องไปล้างมือเพื่อน อืม อร่อย ปั้นข้าวเหนียวมูนใส่เพื่อน อืม ล้ำค่ะ อันนี้จะกินแบบ เปล่าๆนะเพื่อนๆไม่ใส่ข้าว อร่อยมากเลย ทุเรียน
แม่คะ ทิชชู่อยู่ไหน
อยู่บนโต๊ะไง นี่ค่ะ ข้าวเหนียวที่ว่ามีหมุนไว้ มาโปะใส่ สักกำบอ อืม กินอีกไหม ถ้าไม่กินก็พอ ลูกสาวอิ่มแล้วจ้ะเพื่อนๆ เหลือแต่แม่ค่ะ อู้ ค่ะ ดูเนื้อมันเพื่อน มันสัมผัสมันอะไรเนี่ย มาค่ะ ข้าวเหนียวที่ป้าเมย์ม้วนไว้ อร่อยค่ะเพื่อน เดี๋ยวพูนี่กับตรงเนี้ย ตรงนี้ค่ะ ป้าเมย์จะเอาไว้ให้แฟนเจ้า ขออนุญาตเก็บไว้ให้แฟนหนึ่ง ป้าเมย์จะกินพูนี่แล้วกัน อร่อยค่ะเพื่อนอยากให้แฟนได้กินไปค่ะ แฟนบอกว่าให้กินกินหมดเลยนะอะไรเงี้ยแต่ว่าป้าเมย์จะเหลือไว้ให้ค่ะ อืม ล้ำเพื่อน วันที่ป้าเมย์ซื้อมาน่ะมันมันกรอบนอกนุ่มในค่ะเพื่อนๆพอดีป้าเมย์เอาแช่ตู้เย็นไว้อะค่ะ เกือบสองวันเลยเพื่อนมันก็เลยเนื้อเนื้อมันก็เลยเริ่ม นิ่มขึ้นแต่ว่ามันอร่อยมันยังคงความมันอยู่ค่ะเพื่อน ยังคงความหวานมันหวานมันเหมือนเดิม อร่อยแต่ว่ามันจะ เนื้อมันจะแบบ นิ่มนิดนึงค่ะ อืม ล้ำ วันนี้พูใหญ่จัง กินพูนี้นะเนาะ อืม ฮะ เปิดออกมาดิ อะไร แฟนเข้ามาเจ้าเพื่อนๆกำลังทำสวนหย่อมอยู่ข้างล่างอะ ชวนออกกล้องมันจะออกเพื่อนๆขี้อาย อืม จัดไปแบบจุกๆค่ะ เนี่ยเหรอวะ อร่อยนะ ลูกกินแล้วออกกล้องแล้ว กำดูท่าเพื่อนๆ บอกแล้วเจ้าสำหรับคลิปนี้ป้าเมย์ก็ขอตัวลาก่อนเนอะเจ้าขอบคุณเจ้าที่พอกันจนจบคลิปปะกันมาคลิปหน้าเจ้าสวัสดีค่ะ บาย